แดงเขาแลนแดงเขาแลน
อู้เอา นี่ครับ อีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยอู้มีไข่พร้อมมึงเนี่ยอือพ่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 อ นั่นละมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเต็มเลย เนี่ยพ่อพ่อห้างนี้พ่อเลย สวัสดีครับ ช่องฮักอีสานใน Channel ครับ นี่ครับ พยายามมองยามดังไหมครับ ผลงานครับ สิมา ทำเมนูครับ ติดตามด้วยครับเด้อ ผลงานพันแม่นครับนี่ ก้อยปลาครับ ใส่มดแดง เดี๋ยว คั่วปลาก่อนครับ นี่ครับคั่วเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้ เอา คั่วใส่ออกเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นหัวปลา ไว้หมกครับ นี่ครับ ไว้ก่อยด้วยพี่น้องเออนี่ นี่ เดี๋ยวทำความสะอาดครับอันนี้จะหมกหัวปลาด้วยพี่น้องเด้อนี่ อันนี้ก็คั่วไว้ครับ อันนี้ไว้อันนี้ปิ้งครับนี่ นี่สิปิ้ง ปลาเนื้ออ่อน กับปลาซิวไอ้ยังไง ปลาซิวยังตัวใหญ่ๆครับพี่น้องมึงเนี่ย นี่ ปลากระแง่งนะครับ ติดตามครับผม นี่ครับ จะ หมกหัวปลากับขี้ปลาครับพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยครับ นี่ เมนูอีสานบ้านเฮา ครับ นี่ครับ โอ้ไฟแห้ง นี่ครับ หมก หัวปลาได้พี่น้องเด้อย่างไปเรื่อยๆครับ เมนูต่อไปครับต้มปลาไหลครับน้ำเดือดแล้ว นี่ มาบ้านพี่ไส้ครับ พานแมน ได้ปลาไหลมาฝากครับ ใส่เข้าไปได้ เออมันดินหรอมันตายแล้วนี่ สองตัว สองตัวยังไงครับของฝากจากร้อยเอ็ด นี่ใส่เข้าไปโอเค ต้มเปรตครับ ใส่เข้าไปมะขามเปียกครับพี่น้อง มันต้องออกสมๆเลยดิต้มมันจึงแซ่บ
ต้มหลายบ่แซ่บเด้
ปัน เออมันเออเอา โอเค นี่ครับ ขาตะไคร้ใส่เข้าไปเรียบร้อยครับกับเกลือนิดหน่อย
ดีบ่
นะครับ ปล่อยปลาพี่น้องหาหมดแดงครับผม เนี่ยต้นม่วงต้นนี้แหละ ใส่ไหม ใส่มีหางยัง นี่ อู้ เพาะใส่ได้ นั่นแหละ โอ้ นี่ใส่อีกมันสมๆเลยเออ นี่ครับ โอ้เอา ใช่นะแห้ง คุกเข่าเนี่ยคุกเข่าเนี่ยมันเข่าอันนั้นเนี่ยเออให้มันกัดเออนั่นแหละ <laughs> นี่ครับ เอ
สารเขาเห็นมดแดงเขาเลียนใส่เขาเลียน
อ ผ่านแม่นยานหมดแดงพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ลักหรือบอกใหญ่นี่เอาบ่เนี่ย
เอามาใส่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 เลย นี่
เขาเห็นมดแดงเขาเลียนหนีเขาเลียนใส่
โอ้เอา นี่ครับ อีสานบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยอู้มีใครพอมึงเนี่ยเอ้ยพ่อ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  นั่นแหละมึงไอ้พี่น้องเอ้ยเต็มเลย
บ้าแล้ว
เนี่ยพ่อพ่อห้างนี้พ่อเลย เออ
เขาเลียนหนีเขาเลียนใส่
เนี่ย ก้อยปลาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้แข็งดีได้ไหมหมดใส่หมดนี่ นี่ เอ้ย
สามโมงบ่ตาอันนี้มาเลย โง่เที่ยงเลยจ้ะ ฮะ มันมาสามโมงแรกดิ
นี่ นี่ครับ เมนูก้อยปลาได้พี่น้องเด้อใส่หมดแดงครับผมนี่โอ้อีสานบ้านเฮาครับแม่กินอยู่บ้านพี่ไส้ครับบ้านอ้ายบ้านพันแม่นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะปรุงเลยพี่น้องเด้อมาที่นี่ ติดตามมั้งครับอะไรบ้านเฮาครับใส่เข้าไป อะไร ใบยี่หร่านั่นแหละเอาลงไปเลย นี่ เครื่องเน้นๆครับ นี่ เมนูบ้านเรา เชฟแมน หอมมากเลย โอ้ย หอมครับ ปลาไหลสองตัว โอเค ปรุงก้อยปลาครับ ข้าวคั่วใส่เข้าไป นี่
เอาตอนนี้มันอันนั้นอยู่บ่
เวลามันเดินได้ปะ เออ อืม โอ้พริกหอมมากเลยขัวไม่ไหว
อืม
วายอยู่นี่โอ้ ใส่เกลือนะครับนิดหน่อย ขาดว่าไรพี่น้องเอ้ยผงนัวอีสานบ้านเฮา ใส่เข้าไป นี่ น้ำปลาครับ หยด คลุกเคล้าคลุกเคล้า เดี๋ยว ขออยากใส่ถุงยางด้วยพี่น้องเด้อนี่ ถุงมือบ่ เออว่าเป็นยังไงนี่ก็ได้ ถุงมือถุงยางข้าวสารเลย แขนเขาแขนเนี่ยดีวะ นี่ อืม ชิมมึงกันหน่อย อืมจบ ครับ ใส่ผักครับ นี่ หอมแดงซอย ผักรวมนะพี่น้องใส่เข้าไปเลย นี่ เออ ก้อยปลาได้อพี่น้องเด้อก้อยปลา อีสานบ้านเฮา กินได้หลายคนทั้งแสบไปเออ เดี๋ยวจะให้พานแมนชิมมึงครับ เอา นี่ครับเรียบร้อยครับ เอาชิมไหม นี่ ฮึบ เป็นไง จางวะ
โอเค
ฮะ โอเคป่ะ ต้มได้เนาะหมดแดงห้องโอ้แน่นอนดีว่ะ โอ้ นี่ครับบรรยากาศอีสานบ้านเรานี่ครับ
เขามีเด้มึงอยู่ว่า
เมนูแซ่บๆครับ
เอออยู่บ้านนี่มีอยู่ดอกเขา
อืม
นั่นมึงมึงมึงจะเจ้าคือยังบอกว่ามึงหุงหลายๆเด้อ
เป็นเน้นเขาได้
กูอยากกินเขาไหม้ว่าซั่น
ต้มปลาไหลก้อยปลาได้พี่น้องเด้อนี่ก็
จะจะรีบไปเตะจะจะเอากินเขาไหม
มก หัวปลากับขี่ครับนี่ มาเล่นปานอายครับกับพวกลุง เพิ่นครับ อ่าแซ่บๆน้ำกันได้พี่น้องเด้อ นี่ อย่างใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจน้ำเด้อครับเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศ ดีมากเลยเย็น
ร้อนอากาศเย็นๆหนาวๆ
ครับนี่
กินกิน
หลับไป ไปกับมดแดงยำป๊อกแปะป๊อกแปะเลย
อืม ว้าสุดยอดเลยครับ